สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำราย season ของซีซั่นใหม่ล่าสุดอันแรกเลยนะครับของซีซั่นนี้ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำการทำนะครับต่างๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมก็จะอธิบายคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เผื่อใครจะไปทำเลยนะครับ อันแรกก็ฆ่า10คนด้วย SMG นะครับ RUS แล้วก็อันที่2ก็ สังหาร15คนโดยไม่เล็งนะครับด้วย RUS นะครับ แล้วก็สังหาร5คนโดยการ headshot ด้วย RUS นะครับสำหรับปืนนี้ ได้ชิ้นส่วน20ชิ้นนะครับ อันนี้ แล้วก็อันต่อไปก็ได้ตา double kill 3ครั้งนะครับใน MP คือยิง2ตัวติดกันนั่นเองนะครับผม อันสุดท้ายอันที่นี้ก็ชนะ1แมตช์ด้วยการถือ SMG RUS อยู่ในมือนะครับ แล้วก็สังหาร10คนด้วย RUS ที่ติดไฟฉายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูถ้าใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูเป็นอันๆไปครับมาอันแรกก็ฆ่า10คนด้วย SMG RUS นะครับ79นะครับนี่นะครับปืนนี้นะครับสำหรับ RUS 79U นะครับ ใช้ปืนนี้แล้วครับก็ไปเล่นทุกอันเลยนะครับสำหรับการทำภารกิจของซีซั่นอันนี้นะครับ นี่ของแต่งก็ประมาณนี้นะเผื่อใครจะดูของแต่งนะครับสำหรับปืนนี้เผื่อใครใช้อยู่ นี่แนวตั้งแล้วก็แม็กก็บวก20นะครับไปดูสำหรับอันแรกกันเลยครับเราจะไปแบบทำกันไปเร็วๆเลยครับ แล้วก็ง่ายๆครับยิงให้ครบ10คน15คนนะครับ ด้วยปืนนี้นะครับ ยิงไปเลย ใส่ยาวไปนะครับ ก็พอครบ15คนแล้วก็เล่นให้จบนะครับ เล่นจบแล้วก็ไปดูอันต่อไปเลย อันที่2ก็ฆ่า15คนโดย SMG RUS โดยไม่ประทับเล็งนะครับอันนี้ก็ยิงแบบไม่ต้องเล็งครับ อันที่2ไปปืดไม่ต้องเล็ง ยิงไปเลยครับ ครบ15คนเหมือนเดิมครับ ครับเขาให้ ประมาณนี้ครบ15คนแล้วก็เล่นให้จบครับแล้วก็ไปอันที่3กันเลย อันที่3ก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับสังหาร5คนโดยการ headshot นะครับโดย RUS นะครับไป2คน3คน4คน แล้ว5คนก็ประมาณนี้ครับสำหรับอันนี้แล้วก็ไปอันต่อไปครับ อันต่อไปก็ double kill 3ครั้งนะครับยิง2ตัวติดกันเลยนะครับผม นี่นะครับนี่2ตัวแบบนี้นะเห็นไหมได้ตา double kill นะครับ2ครั้งมันขึ้นมานะครับ นี่นะครับนี่2ครั้งแล้วเห็นไหม double kill ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับครบแล้วนะครับ3ครั้งก็เล่นให้จบแล้วก็ไปภารกิจต่อไปเลยครับ ภารกิจต่อไปก็ได้ไฟฉายนะครับชนะ1แมตช์โดยการถือ RUS ไว้ในมือนะครับอันนี้ต้องระวังก่อนจะจบเกมนะครับอย่าลืมอย่าไปเปลี่ยนเป็นมีดหรือปืนสั้นนะครับ อาจจะไม่เสร็จได้นะครับเราอาจจะได้เล่นใหม่ครับ นี่นะครับพอใกล้จะจบก็ถือไว้เลยครับ ยิงไป นี่นะครับจบแบบนี้นะครับถ้าจบแบบนี้เสร็จแน่นอนครับ ได้ไฟฉายมาครับ นี่แล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายก็ติดเจ้าตัวไฟฉายนี้ไว้นะครับแล้วก็ไปเล่น1แมตช์นะครับแล้วก็พอเล่นจบก็เสร็จเลยครับผม ก็แค่นี้แหละครับสำหรับการทำภารกิจของซีซั่นอันนี้นะครับ นี่มันอยู่ในเลเซอร์นะครับนี่ไฟฉาย มันบอกว่าอะไร flashlight คือมีประโยชน์อะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปลองให้ดูนะครับ นี่ไปเดี๋ยวมาดู ผมก็จะเปิดให้ดูนะครับอันนี้ผมก็จะเล่นยาวไปเลยนะครับสำหรับตาอันนี้นะครับ นี่เปิดไฟฉายแล้วดูครับ สงสัยศัตรูจะแสบตานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้มั่งนะ ใครเคยโดนก็เอามาบอกกันบ้างนะครับ ว่าสำหรับคนที่โดนมันจะรู้สึกยังไงนะครับ เปิดไฟฉายสองหน้าแบบนี้นะครับเวลาไปยิงนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
Hardpoint is ours.
เดี๋ยว ปึ๊บ โอ้โหมากันอื้อเลย ตายสิ ส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วก็เข้าไป รับของกันได้นะครับผมส่วนผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆก่อนครับให้จบตานี้นะครับ ลองไฟฉายนะครับดูนะครับส่องไปไม่มีอะไรเลยครับ ดูดิ นึกว่าส่องไปแล้วแสบตา เห็นไหม โอ้ยยิงหลังเพื่อนดีมาก มีหมดด้วยนะครับเปิดแล้วก็ปิดนะครับถ่านหมดแล้วก็รอชาร์จใหม่ได้นะครับ เปิดปึ๊บดูนะครับ ส่องปึ๊บ ปึ๊บ ส่องไป เขาเห็นเราไหม เห็นนี่ หรือว่าต้องจี้ไว้ที่หน้านะครับไม่แน่ใจ อาจจะเหมือนโดนแฟลชใช่ไหม หรือว่ายังไง ไม่แน่ใจ อันนี้นะครับผมเอามาลองเปิดดูใส่หลายๆทีนะครับเขาก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับเราก็โดนยิงตายเหมือนเดิมครับ ใครที่เคยโดนก็เอามาบอกกันบ้างนะครับว่ามันรู้สึกยังไงนะครับ นี่ผมเล่นไปหลายตาแล้วก็ ไม่เจอใครที่ใช้ไฟฉายเลยครับ มา ตั้งป้อมก่อน โอ้ยยิงหลัง ปึ๊บ โดนไป เครื่องบินไป ปึ๊บแอบในตู้ทำไม โอ้ย ลบลบลบเฮ้ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนออกดีเพื่อนติดเพื่อนโอ้เปิดไฟฉายก่อน ไฟฉายส่องไว้อ้าวหมดซะแล้ว มันหมดเร็วค่อนข้างไวนะครับ ไปส่อง ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่รู้เอามามันมีประโยชน์อะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับอันนี้ ก็สำหรับต้องลองโดนเองนะครับสำหรับ นี่เดี๋ยวผมก็จะเอามาลองให้ดูมั่งนะครับ เดี๋ยวจะลองโดนดูที่มันรู้สึกยังไง ยิงรัวเลย ปึ๊บ เอา หลบ ไปไหนกันหมดวะมาอยู่ตรงกลางนี่เองเอาหมดลูกหมดลูกหมดตู้มโอ้โหโดนระเบิดตัวเอง โอ้โหระเบิดวางนะครับอย่าไปอยู่แค่ๆนะครับตายแน่นอน ไหนมาเอาลูกหมดอีก อ้อยตาย โอ้โหเพียบเลยไม่น่าสไลด์มาเลย เอาเพื่อนช่วย เคลียร์มากครับดูไฟฉายครับส่องไกลมากครับ อย่างเท่เลยไฟฉาย โอ้โห แม่นจัด ไฟฉายสิ ไปยิงกับ6รูเลยเฮ้ย3รูนะครับอันนี้ ปั๊บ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 ลูกสาดยาวครับจังหวะนี้ มาด้านหลัง ปึ๊บ ปึ๊บไหนอยู่ไหนได้ยินเสียงเมื่อกี้ เฮ้ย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  เอ้ามาหลังโอ้โหยังไม่หมดเลยแคทลิง ปึ๊บมาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในการทำราย season ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับผม แล้วก็มา ราย season ไหนติดตรงไหนก็พิมพ์บอกได้ครับผมเดี๋ยวราย season หน้ามาเราก็มาเจอกันอีกรอบนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ